สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้มารีวิวครีมมาร์กหน้าให้ดูนั่นเอง มาร์กหน้าโจ เป็นครีมมาร์กหน้า อันนี้ มันก็คนก็รู้จักกันทั่วไปเนาะแต่บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้ คนที่เคยใช้แล้วก็อาจจะติดใจ เพราะว่ามันดีมากจริงๆ แค่1 นาที มันก็น่าใสแล้วอะแต่ว่าป้ามาร์กไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วแต่ แบบพอมาร์กเสร็จ1 นาทีก็ล้างออกได้ จะบอกความดีของมาร์กหน้าโจก็คือว่าเวลาเป็นครีมมาร์กตัวอื่นๆนะ เวลาพูดหน้ามันจะตึงใช่ปะอันนี้ก็ตึงแต่ว่าเวลายิ้มอย่างเงี้ย แล้วพอกลับมามันไม่เป็นรอย เห็นปะมันไม่แตกอะมันจิ้มจิ้มได้เลยเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เหมือนมันยืดหยุ่นยืดหยุ่นตามผิวหน้าเราอะ แต่คือมันก็ตึงนะ เนี่ยแล้วก็คือว่าถ้าเป็นมาร์กตัวอื่นใช่ป่ะเวลาเราจับหน้าอย่างเงี้ย มันก็จะหลุด แต่อันนี้ไม่หลุด เนี่ย ไม่หลุดเลย ไม่ติดมือด้วย เห็นไหม มันดีจริงๆ ป่านก็ขายด้วยอันนี้ แต่ป่านใช้จะหมดแล้วแหละ เออ ก็มีขาย 250ป่านขายอยู่250จ้า ใครสนใจก็มาสอบถามได้ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปล้างหน้าก่อนนะ บ๊ายบาย